Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
รายวิชาการคิดสร้างสรรค์ องค์ประกอบและกระบวนการของความคิดสร้างสรรค์ องค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ กิลฟอร์ดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ศึกษาวิจัย และได้ผลลัพธ์เป็นทฤษฎีโครงสร้างทางสติปัญญา หรือ The Structure of Intellect Model เรียกย่อว่า เอส ไอ พบว่าโครงสร้างของสมรรถภาพทางสมองของมนุษย์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีเหตุมีผลและสามารถแก้ไขปัญหาได้ จะมีลักษณะแบ่งออกเป็นสามมิติได้แก่ มิติที่หนึ่ง เนื้อหาหรือ Contents เป็นข้อมูลหรือสิ่งเร้าที่เป็นสื่อในการคิด อยู่ในรูปแบบของภาษาภาพสัญลักษณ์ และพฤติกรรม มีรายละเอียดคือ ภาษาหรือ Semantic เป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปของถ้อยคำ หรือตัวอักษรที่มีความหมายในลักษณะต่างๆ ซึ่งมีอยู่หลายภาษาที่จะแตกต่างกันออกไปตามเชื้อชาติที่อยู่ เป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการสื่อสาร ทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร นอกจากนี้ภาษาในที่นี้ยังหมายรวมถึงภาษาที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของถ้อยคำหรือตัวอักษร แต่อาจจะอยู่ในลักษณะอื่น เช่น ภาษาใบ้ ซึ่งเป็นการใช้ท่าทาง แสดงสิ่งที่ต้องการสื่อสารออกมา หรือภาษาท่าทางที่เกิดขึ้นจากการสังเกตลักษณะบนใบหน้า ที่ต้องการสื่อความหมายออกมาให้ผู้รับสารทราบว่าจะต้องทำสิ่งใดจึงจะเป็นการตอบสนองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้ส่งสาร ภาพหรือ figure เป็นข้อมูลที่เป็นรูปธรรม ที่ทำให้เด็กรับรู้และระลึกได้ เมื่อเห็นภาพนั้นจะมีการนึกคิดผ่านประสบการณ์เดิมที่มี ภาพสามารถสื่อความหมายต่างๆ ออกมาได้ด้วยตัวมันเอง เป็นสิ่งที่ใช้ทั้งความคิดและความรู้สึกที่มี ในการมองเห็นและทำให้เกิดความซึมซาบ เป็นการเข้าใจด้วยความสามารถในการรับรู้ เช่น ภาพนิ่ง ภาพกราฟิก เป็นต้น เป็นการใช้การสื่อสารเพื่อสื่อความหมายเพียงข้อเดียว สัญลักษณ์หรือ Symbolic เป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของเครื่องหมายต่างๆ หรือแสดงให้เห็นในสัญรูปที่มีความหมายเฉพาะตัวของภาพนั้นๆ ทำให้ไม่ต้องสื่อความหมายหลายต่อ เหมือนการอ่านข้อความหรือตัวอักษร เช่น เมื่อคนมองเห็นเส้นขาวสลับกับเส้นแดงบนฟุตบาทข้างถนน จะทำให้รู้ทันทีว่าเป็นเขตห้ามจอด หากจอดจะผิดกฎหมาย ซึ่งผู้ขับรถจะทราบกันดี เมื่อมองเห็นเส้นขาวแดง จะสำนึกและระลึกได้เอง โดยอัตโนมัติว่าจอดรถในบริเวณนั้นไม่ได้ แต่หากแทนที่จะทาเส้นสีขาวแดง แต่กลับเขียนคำว่าห้ามจอด ตั้งไว้บริเวณเดียวกัน จะทำให้สมองที่มองเห็นตัวอักษรว่าห้ามจอด ต้องคิดกลั่นกรองแปลผลจากคำว่าห้ามจอด ให้เป็นภาพในสมองว่าจอดรถไม่ได้ จากนั้นจึงจะตัดสินใจไม่จอดรถ ซึ่งเป็นการแปลความหมายหลายต่อ อาจทำให้เกิดความผิดพลาดของการสื่อความหมายได้ พฤติกรรมหรือ behavioral เป็นการแสดงออกของกริยา อาการทางร่างกายของมนุษย์ที่แสดงออกมาในลักษณะต่างๆ ผสมผสานกับกระบวนการทางความคิด ทัศนคติ การรับรู้ในลักษณะต่างๆ ผ่านภาษาทั้งห้า เพื่อสื่อความหมายให้คู่สนทนา หรือผู้ที่เป็นเป้าหมายของการสนทนารับทราบได้ว่า ผู้ส่งสารต้องการให้เกิดอะไรขึ้น เช่น หาวหมายถึงง่วงนอน ขยิบตาเพื่อเป็นการรู้กัน ปิดจมูกเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าทำสิ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์เป็นต้น มิติที่สอง วิธีคิดหรือ operations เป็นกระบวนการปฏิบัติงานหรือกระบวนการคิดของสมองที่ประกอบไปด้วย การรู้จักและเข้าใจ หรือ cognition เป็นความสามารถทางสมองของบุคคลที่รู้จักและเข้าใจในสิ่งต่างๆ ได้อย่างทันทีทันใด เช่น เมื่อสัมผัสและเห็นวัตถุมีขนยาวๆ ผลสีแดง ผิวหยาบๆก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเงาะ การจำหรือ memory เป็นความสามารถทางสมองที่เก็บสะสมข้อมูลต่างๆ และระลึกข้อมูลเดิมนั้นออกมาในรูปแบบเดิมได้ตามต้องการ เช่น การจำค่าอาหารที่จ่ายไปได้ การท่องจำสูตรคูณ การคิดแบบอเนกนัยหรือ divergent thinking ความสามารถทางสมองของมนุษย์ที่คิดได้หลายแง่หลายมุม หลายทิศทาง คิดหาคำตอบได้โดยไม่จำกัดจำนวนจากสิ่งเร้ากำหนดให้ในเวลาที่จำกัด เช่น ให้บอกสิ่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ข้าวให้ได้มากที่สุด การคิดแบบเอกนัย หรือ convergent thinking เป็นความสามารถทางสมองของบุคคลในการสรุปผลข้อมูลที่ดีที่สุด หลังจากที่ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างหลากหลาย หรือสถานการณ์ที่หลากหลาย ซึ่งในการสรุปผลข้อมูลแบบการคิดเอกนัยนี้ จะต้องสรุปผลเป็นคำตอบเพียงคำตอบเดียวเท่านั้น เพื่อเป็นการยืนยันคำตอบที่ดีที่สุด เช่น การเลือกคำตอบเดียวจากข้อสอบแบบเลือกตอบ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ถูกที่สุด มิติที่สาม ผลของการคิดหรือ products เป็นการแสดงผลที่เกิดขึ้นจากสมองปฏิบัติงาน หรือเรียกว่าเป็นกระบวนการคิดของสมอง ซึ่งเกิดจากการผสมผสานมิติด้านเนื้อหา และด้านปฏิบัติการเข้าด้วยกัน แบ่งออกเป็นความสามารถของบุคคลที่หาเกณฑ์ที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับความดีความงาม ความเหมาะสมจากข้อมูลที่กำหนดให้ หน่วยหรือยูนิต เป็นส่วนย่อยๆที่ถูกแยกออกมาจากส่วนใหญ่ แต่ละหน่วยย่อยจะมีคุณสมบัติเฉพาะของตัวระบบเองที่แตกต่างไปจากสิ่งอื่นๆ เช่น ลิง สุนัข แมว เป็นต้น จำนวนหรือคลาสเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีคุณสมบัติบางประการร่วมกัน เช่น คนสุนัขแมว เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยนม ความสัมพันธ์หรือ relation เป็นผลของความเชื่อมโยงของความคิดแบบต่างๆ ตั้งแต่สองหน่วยเข้าด้วยกัน โดยอาศัยลักษณะบางประการเป็นเกณฑ์ อาจอยู่ในรูปแบบของหน่วยกับหน่วย ระบบกับระบบ เช่น ฉลามกับเหาฉลาม นกเอี้ยงกับควาย เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับที่อยู่อาศัยเป็นต้น ระบบหรือ system เป็นความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของผลที่ได้จากหลายๆ คู่เข้าด้วยกันอย่างมีระบบ เช่น สอง สี่ หก แปด สิบ เป็นระบบเลขจำนวนคู่ การแปลงรูปหรือ transformation เป็นการปรับเปลี่ยนปรับปรุง การให้นิยามใหม่ การตีความหมาย การขยายความ หรือการจัดองค์ประกอบของข้อมูลที่กำหนดขึ้นมา ให้อยู่ในรูปแบบใหม่ เพื่อนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่น เช่น การเปลี่ยนแปลงรูปภาพเป็นต้น การประยุกต์หรือ implications เป็นการคาดหวังหรือทำนายเรื่องบางเรื่องจากข้อมูลที่กำหนดให้ โดยมีข้อมูลเพิ่มขึ้นจากแนวคิดเดิม ทำให้เกิดความแตกต่างไปจากเดิม เช่น เมื่อเห็นเครื่องหมายบวก สีขาว จะนึกถึงสัญลักษณ์ของกาชาดเป็นต้น บุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์จะมีลักษณะแตกต่างไปจากบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งลักษณะการคิดแบบอเนกนัย ที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ประกอบไปด้วยลักษณะความคิดย่อยสามประการได้แก่ หนึ่ง ความคิดริเริ่มหรือ originality เป็นความคิดแปลกใหม่ ซึ่งแตกต่างไปจากความคุ้นเคยเดิมๆที่มีอยู่ สามารถค้นหาแนวทางใหม่ๆ แตกต่างจากความคิดธรรมดาหรือความคิดเรียบง่ายแบบเดิมๆ ไม่ซ้ำกับสิ่งที่มีอยู่ และอาจไม่เคยมีใครคิดมาก่อน เรียกว่า Wild idea ความคิดริเริ่มไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่อาศัยการสะสมและรวบรวมความรู้เดิม มาดัดแปลงหรือประยุกต์ให้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสิ่งประดิษฐ์ส่วนใหญ่ล้วนอาศัยแนวทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความคิดริเริ่มต้องอาศัยความกล้าคิดกล้าทดลอง เพื่อทดสอบความคิดของตนเอง และอาจต้องอาศัยจินตนาการหรือเรียกว่าจินตนาการประยุกต์ อาจแสดงออกมาในรูปลักษณะทางผลผลิตหรือกระบวนการคิด เช่น การตีความรับรู้เนื้อหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาสู่ประสาทสัมผัส ยกตัวอย่าง เช่นเมื่อเห็นรูปสี่เหลี่ยม จะบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ถ้าพยายามคิดให้ต่างออกไป จะมองเห็นเป็นมุมฉากสี่มุมต่อกัน หรือมองเห็นเป็นเส้นตรงสี่เส้น ซึ่งเป็นการมองเห็นความสัมพันธ์ใหม่ สอง ความคิดคล่องแคล่วหรือ fluency เป็นความสามารถในการผลิตความคิดที่แตกต่างและหลากหลาย ภายใต้กรอบจำกัดของเวลา การคิดคล่องแคล่วจะต้องตอบสนองสิ่งเร้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ หรือความสามารถคิดหาคำตอบที่เด่นชัดและตรงประเด็นให้มากที่สุด โดยพรั่งพรูออกมาไม่ซ้ำกันในเรื่องเดียวกัน และใช้เวลาที่รวดเร็วภายใต้กรอบจำกัดของเวลา แล้วนำความคิดที่ได้ทั้งหมดมาพิจารณาเพื่อเลือกแนวคิดที่ดีที่สุด และเหมาะสมมาใช้ในการแก้ไขปัญหา สาม ความคิดยืดหยุ่นหรือ flexibility เป็นความสามารถในการปรับสภาพความคิดในสถานการณ์ต่างๆ ในลักษณะการคิดนอกกรอบ ไม่ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์หรือความคุ้นเคย ความยืดหยุ่นทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆในแง่มุมใหม่ เป็นการคิดหาคำตอบได้หลายประเภท หลีกเลี่ยงการซ้ำซ้อน ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆในแง่มุมใหม่ๆ เน้นทั้งปริมาณที่หลากหลาย และประเภทที่หลากหลาย หรือหลากหลายหมวดหมู่ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหา และเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิดความคิดคล่องแคล่ว ให้พัฒนาความคิดแตกแขนงในทิศทางที่แตกต่าง ไม่ซ้ำซ้อน นำไปสู่ความคิดอย่างมีคุณภาพ และเกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ความยืดหยุ่นมีความสัมพันธ์กับความคิดดัดแปลง และความเป็นอิสระในการคิด สี่ ความคิดละเอียดละออหรือ elaboration เป็นความสามารถมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองไม่เห็น และเชื่อมโยงความสัมพันธ์สิ่งต่างๆ อย่างมีความหมาย เป็นลักษณะการคิดตกแต่งรายละเอียด เพื่อขยายความคิดหลักให้สมบูรณ์ มีความสัมพันธ์กับความสามารถในการสังเกต ใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อสร้างผลงานให้มีความแปลกใหม่ให้สำเร็จ ความคิดลักษณะนี้จะขึ้นอยู่กับพัฒนาการตามอายุและเพศ กล่าวคือ คนที่มีอายุมากจะมีความสามารถคิดละเอียดละออได้มากกว่าคนที่มีอายุน้อย เพศหญิงจะมีความคิดละเอียดละออมากกว่าเพศชาย ความคิดละเอียดละออเป็นความคิดในรายละเอียดเป็นขั้นตอน สามารถอธิบายให้เห็นภาพชัดเจน หรือเป็นแผนงานที่สมบูรณ์ขึ้น จัดเป็นรายละเอียดที่มาตกแต่งขยายความคิดริเริ่มให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น